บอกเลยนะคะว่าแก้วนี้ได้ครบทั้งความสดชื่น แล้วก็โปรตีนถึงเน้นๆด้วยค่ะ ไอเดียเมนูนะคะสำหรับคนที่ชอบดื่มมัทฉะด้วย แล้วก็ชอบดื่มโปรตีนด้วยนะคะ ก็คือเราก็จะ mix กันแบบนี้เลยค่ะ ใส่มัทฉะไปเลยสองช้อน อุ้ยมัทฉะแบบเปิดกระปุกใหม่มันหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแหละให้มันคุณภาพยังคงสดใหม่อยู่นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโปรตีนอันนี้ยังไม่แกะ อันนี้แกะแล้ว ตามด้วยโปรตีน vegamae ของเรานะคะ โปรตีนถั่วลันเตาสีทองของเรานี่เลยค่ะ สำลีก็จะใส่ไปเลยสองสกู๊ปนะคะ ทุกเช้าสำลีก็จะกินเป็นมื้อเปิดสองสกู๊ปนะคะเพื่อนๆ นี่ เอ๊ะ หรือว่าอีกครึ่งหนึ่งดี อุ๊ย แต่มันแน่นแล้วอะ <laughs> โอ๊ย อย่าหาทำ อือฮึ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ โอ้ มีความแน่น แน่น แน่นมาก แล้วก็เช็คได้เลยนะคะ ได้โปรตีน สี่สิบ กรัม ได้ความสดชื่นจากมัทฉะนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของสารอาหารอื่นๆจากมัทฉะด้วย ไม่ว่าจะเป็นสารฟลาโวนอยด์ ตัวสารฟลาโวนอยด์จะทำงานควบคู่กับโปรตีนใช่ไหมคะ แล้วก็วิตามิน อี วิตามิน ดี ที่อยู่ในโปรตีนเวกาเม่นะคะ สองสารนี้ทำงานควบคู่กันนะคะ ยิ่งได้เรื่องผิวเลยค่ะ อร่อยมาก นัวมาก ละมุนมาก ใครจะลองนะคะ แนะนำเลยค่ะ โปรตีนเวกาเม่ กดสั่งไปได้เลย เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะ